นี่ก็จานหนู
มาเริ่มฤดูการหาหนูแล้ว
เจ้านี่จาน
น้องเอ้ย
ของใหม่ผู้ใดบ่ถืกหนูเด้นี่
บ้าหาเว้า
เฮ้ยเอาไปเกียกต้มซะกัน
เออเอาไปเกียกต้มซะก่อนคืออยู่ เกี่ยวเขาแล้วครับนี่หมายเฮาเบิ่งสภาพหมาย มีแต่น้ำ สั่นน้ำแก่กันแท้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นกันมื้อแลงสิหมานบ่ มันจะหมานไหม เรียบร้อยครับคารู คารูครับคารู เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย ยี่หนูน้อย <laughs> หมันคือเก่าครับ โตตอกโหด เรียบร้อยคารูอีกแล้วครับ คารูครับคารู คารูอีกแล้วครับ ใส่เดียวกันเลยหมานครับหมานตัวตอกโหดหาสัตว์น้ำแก่กันแท้เหรอครับ บ่มีหมายข้างทางกับเพิ่น